มื้อนี้ได้ไก่บ้านมาต้ม ให้เชฟเบียร์ต้มสู่กินกับไป โอ้ ของไข่มันเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวฟักรอเชฟเบียร์ ให้เชฟเบียร์ต้มให้สู่กิน ไก่รอเชฟเบียร์วะ เนี่ย เห็นบ่ มือกล้อง ขยับไปใกล้ๆ เบียร์ เนี่ย โอ้ ไอ้นี่เครื่องในมันด้วยเนี่ย หัวเอาปะเนี่ย บ่ดอกเด้อ ชิมดูเนาะ ลองเนาะ เครื่องในออก เอา เอา รอเฮ็ดแล้วแล้ว มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวตอนต้มให้เชฟเบียร์ให้ต้มสู่เบิ่ง ข้างหม้อไว้เรียบร้อย โอเค น่ากินคักละ เดี๋ยวลาวสิ เอ้ย มาลาว ล้างสิ ฮะ ล้างเบียร์อะไรเชฟ น้ำมันไหลแล้วมันก็เอาต้มเลย นี่แหละ ต้มแบบลาวๆ ของแท้แล้วเนี่ย น้ำปลาร้า โอ้โห นัวลึกอีกแล้ว ของแท้แล้วเนี่ย อันนี้ขาดไม่ได้ที่เห็นมาเก็บ แท้แล้วเนี่ย สบาย สวัสดีครับผม มื้อนี้ได้ไก่บ้านมาต้ม ให้เชฟเบียร์ต้มสู่กินกับไป โอ้ ของไข่มันเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย เพีย เฮ้ย เดี๋ยวฟักรอเชฟเบียร์ ให้เชฟเบียร์ต้มให้สู่กิน เฮ็ดไก่รอเชฟเบียร์วะ เนี่ย เห็นบ่ มือกล้อง ขยับไปมึงใกล้ๆ เบียง เนี่ย เนี่ย อู้ ไอ้นี่เครื่องในมันด้วยเนี่ย หัวเอาปะเนี่ย บ่ดอกเด้อ ชิมดูเนาะ มือกล้องเนาะ
ชิมเลย
เอาเครื่องในออกก่อน เอาใส่นำกันนี่ละ เอา รอเฮ็ดแล้วแล้ว พอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวตอนต้มให้เชฟเบียร์ให้ต้มสู่เบิ่ง เชฟเบียร์
สวัสดีครับผม
เออ
เชฟเบียร์ครับ
ได้หยังมื้อนี้
ต้มไก่ครับผม
เออ
ไก่
เสีย ต้มไก่พวงไข่ติ
ต้มไก่ ใช่ครับ
ข้างหม้อไว้เรียบร้อย
ข้างเรียบร้อยครับผม
โอเค
วันแล้วก็ใส่นี่ไปครับ
โอเค โอ้ น้ำเดือดคักวะ
ต้มแบบลาวๆนะครับ
ต้มแบบลาวๆติ
แบบลาวๆบ้านเฮาน่ะ ใส่ปลาร้าไปนำ
<laughs> ใส่ปลาร้าไปนำติ ฮะ น้ำเดือดอะไรเชฟ อี
น้ำมันหลายหน่อยนึง
<laughs> น้ำมันหลายหน่อยนึง จะเอาต้มไป นี่ละ ต้มซดน้ำเกินนะ เอา เดี๋ยวให้เชฟเบียร์มาละ ปรุงติ
ตอนปรุงตอนจัดถ้วยเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับผม
โอเค เชฟเบียร์
นะครับผม
เออ
ปรุงละ
ปรุงติ โอ้ ต้มแบบลาวๆของแท้แล้วนะ
ลาวเลยครับ
ใส่น้ำปลาร้า
โอ้
โอ้โห
มันนัวเลย
นัวลึกอีกแล้ว ของแท้แล้วเนี่ย
ไปหน่อยนึงครับ ใส่เกียร์ไปละ
ผงนัวนี่ขาดบ่ได้ติ เห็นบ่เชฟ
หลายรส
เออ ของแท้แล้วเนี่ย โอ้ แต่ว่าไอ้รุ่นนี้นี่เฮ็ดขายหรือเฮ็ดจั่งใดเชฟ คือหลายแท้
กินแล้วผม หลายครับเนี่ย
เออละ หอดแรง
หอดแรงเลย
เออ โอเค นะ หมดละ เอาชิมมึงอย่างไรแล้วล่ะ เออ ชิมมึงโน้มันนี่เป็นไง เป็นไงเชฟ นัวติ
แซ่บครับผม
หอมกลิ่นปลาร้าวะ โอเค ละ ให้เชฟเบียร์
แล้วครับผม เดี๋ยวตักใส่จานให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ โอเค ถ้วยเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ
โอเค
เสร็จแล้วครับผม
เออ
มีส่ำนี้ครับ ทอดปลาครับ
ทอดปลา
เอาแต่บ้านเดินหน้าน้ำเลยตอนนั้น น้ำมาอีกรอบนึงครับ
หนูเจียวด้าน
เจียวด้านครับผม ต้มแบบลาวๆเลย
ต้มแบบลาวๆท่าน
ปลา
อู้ ควันเหื่อยวะ
ปลาตอมครับผม
ของแท้แล้วเนี่ย เชฟเบียร์ โอ้ เป็นไงเชฟ
ลื่น
ลื่นมันวะ ลองคอ ฮะ เอิ้นพี่น้องไงเชฟเอ้ย
มาครับผม ไก่ตั้งไก่อะไร ครับ เชฟเบียร์ครับ
ดี
ใส่อ่อนนะครับ น้ำต้มน้ำ น้ำฮ้อนครับผม
มันมีฮอดปลาแห้ง
ครับ ปลาแห้งครับ แห้งมาจากบ้าน ของใคร
นี่แหละของแท้แล้วเนี่ยเชฟ
อันนี้ ข้าวฮ้อนพี่น้อง ต้มไก่ฮ้อน
<laughs> ปลูกหม้อใหม่ๆแล้วเนาะ
ครับผม ครับ นี่ครับ ส่ำนี้ครับผม เชฟเบียร์ขออนุญาตกินข้าวครับผม สวัสดีครับ